เราสบายดีท่านผู้ชมที่เคารพตอนนี้KINOYสิพาท่านผู้ชมมาเที่ยวเบิง ธาตุดำซึ่งว่าเป็น แหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งถือว่าเป็นเก่าแก่หลายแล้วก็เพิ่นก็มีการ อนุรักษ์รักษาไว้ ให้คงอยู่ สู่รุ่นลูกรุ่นหลาน
เจ้าที่ว่าขอบเขตแห่งนี้แม่นเต็มไปด้วยร้านอาหาร บ่จะเป็นร้านอาหารของคนลาวคนต่างชาติโดยส่วนใหญ่ และก็ยังคงมีรถมาจอดอ้อมเวียนอยู่ขอบเขตแห่งนี้ เพราะว่าสถานที่จอดรถแทบจะบ่มีเลยอยู่เขตนี้แม่นต้องได้อาศัยจอดอยู่ตามแคมทางเฮ็ดให้ เบิ่งแล้วก็บ่ค่อยจบงามปานใดเพราะว่าจอดซื่อตรงต่อหน้าพระธาตุเลย อันนี้แม่นตามความคิดส่วนตัวเด้อ เบิ่งสายไฟก็มายุมาหยะอยู่ <laughs> อันนี้เป็นบ่อนท่องเที่ยวถ้าเฮ็ดจบงามให้คือสิดี โอเคเบิ่งสวนนี่ก็ถือว่า ค่อนข้างสะอาดจบงาม เจ้าท่านผู้ชม พระธาตุดำเป็นพระธาตุองค์หนึ่งที่มีชื่อเสียงอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ และปัจจุบัน ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของนครหลวงเวียงจันทน์ไปแล้ว เจ้าส่วนว่าธาตุดำสร้างมาแต่ปี ใดแท้นั้นยังบ่ฮู้ชัดเจนเทื่อ นับตั้งแต่สมัยฝรั่งมาปกครองฮอดปัจจุบัน เป็นระยะเวลาหลายสิบปีแล้ว แล้วก็พระธาตุองค์นี้เป็นสีดำอยู่แบบนี้มาก็โดน นานพอสมควร ซึ่งว่า บ่มีไผมาทาสีบ่มีการก่อสร้าง และบูรณะซ่อมแปลง เพราะแต่ก่อนนี่แม่นเป็นที่ดินของคนฝรั่ง ชื่อ โตโรนี ซึ่งว่าภายรุ่นมาฝรั่งก็ได้ขายที่ดินนั้นให้ สถานทูตอเมริกา แต่คนลาวในขณะนั้น ขอร้องบ่ให้มีการขายที่ดินที่เป็นสวนพระธาตุให้แก่อเมริกาเพราะอยู่ในเขตสาธารณะ อย่างไรก็ตามเป็นเวลาหลายกว่าร้อยปี ที่บ่มีการบันทึกไว้เกี่ยวกับพระธาตุดำนั้น คนทั้งหลายเห็นว่ามีสีดำ ก็พากันเรียก ธาตุดำมาฮอดปัจจุบันนี้ ที่จริงแล้ว ธาตุดำและบริเวณ โดยอ้อมรอบแต่ถนนลานช้าง ถนนเศรษฐา ห้องการตำรวจธาตุดำ และสถานทูตอเมริกา ตึกเก่า ล้วนแล้วแต่แม่นบริเวณ วัดที่มีชื่อว่า วัดพระราชนัดดา ที่พระเจ้าไชยเศรษฐาธิราช สร้างอุทิศให้หลานสาวของพระองค์ เจ้าส่วนอีกบทความหนึ่งเกี่ยวกับองค์พระธาตุดำจากผู้ใส่ผู้เขียนชื่อว่าศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศักดิ์ไช สายสิงห์ เพิ่นได้เขียนว่าองค์พระธาตุดำตั้งอยู่บริเวณวงเวียน ซึ่งว่าบ่ปรากฏหลักฐานการก่อสร้างที่แน่นอน เดินพระธาตุหุ้มด้วยทองคำแต่ถูกลอกออกในสมัยสงครามที่สยามเข้ายึดเมืองเวียงจันทน์ จึงเอิ้นกันว่าธาตุดำ ตามตำนานเล่ากันว่าบริเวณพระธาตุเป็นทางเข้าออกเมืองบาดาลที่มีพญานาคเจ็ดเศียรช่วยเหลือประเทศลาวในสมัยที่เฮ็ดสงครามกับกองทัพสยาม ธาตุดำเป็นเจดีย์หรือว่าเป็นองค์พระธาตุรูประฆังแปดเหลี่ยมขนาดใหญ่เพียงแต่องค์เดียวในนครหลวงเวียงจันทน์ ซึ่งมีการสันนิษฐานกันว่าน่าจะมีอายุประมาณพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสองหายี่สิบสาม เจ้าอันนั้นมาอีกแม่นบทความที่เพิ่นได้เขียนประวัติของพระธาตุดำ แต่ว่าบ่มีบ่อนใดยั่งยืนได้ว่าองค์พระธาตุดำนี้สร้างขึ้นแท้ๆแม่นในปีใด สำหรับใครที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์ให้รู้แหน่เด้อเจ้าคือดังที่เห็นนี่แหละ เพราะว่าองค์พระธาตุแม่นตั้งอยู่วงเวียน ตั้งอยู่ใจกลางของวงเวียน เลยมีการเฮ็ดให้รถแล่นผ่านอ้อมรอบไปได้ และอีกอย่างหนึ่งก็อยู่แถวจุดขอบเขตของวงเวียนนี้ นอกจากจะมีร้านอาหารของทั้งคนลาวและคนต่างชาติของต่างประเทศแล้ว แม่นยังมีสถานทูต ยังมีบ่อนการเรียนศึกษาต่างๆ แต่ก่อนก็แม่นมีสถานทูตของอเมริกาอยู่จุดสายสวยไปนั่น ເຊິ່ງວ່າຢູ່ບ່ອນຈຸດນີ້ກໍເປັນອີກຈຸດໜຶ່ງ ເຊິ່ງວ່າມີການເປັນບ່ອນທ່ອງທ່ຽວ ໂດຍສະເພາະແມ່ນແຂກຕ່າງປະເທດໃຫ້ຄວາມສົນໃຈມາເບິ່ງ ມາຢ້ຽມຢາມ ມາຊົມເບິ່ງຢູ່ຈຸດເຂດນີ້. ນອກຈາກນັ້ນກໍຍັງຈະມີປະເພດຮ້ານອາຫານ ເຊິ່ງເປັນອາຫານສະໄຕແບບຢູໂຣບກໍຫຼາຍ. ສະນັ້ນແຂກຄົນຕ່າງປະເທດຢູ່ຈຸດນີ້ແມ່ນມີຫຼາຍ. ແຕ່ຖ້າວ່າເປີດປະເທດຄືເກົ່າກໍຄົງຈະເຫັນຍ່າງຖ່າຍຮູບຢ່າງຫຼວງຫຼາຍຢູ່ແຖວເຂດຈຸດນີ້. ເຈົ້າເສຍດາຍແຕ່ວ່າມີລົດມາຈອດອ້ອມຮອບບ່ອນສວນຂອງອົງພະທາດດຳ ເລີຍເຮັດໃຫ້ເວລາທີ່ເຮົາຖ່າຍພາບຖ່າຍຫຍັງແລ້ວເບິ່ງກໍບໍ່ຄ່ອຍຈົບງາມປານໃດ ແຕ່ກໍປາສະຈາກບໍ່ໄດ້ດອກເນາະ ເພາະວ່າມີຮ້ານອາຫານແຕ່ບໍ່ມີບ່ອນຈອດລົດນັ້ນແຫຼະ. <laughs> ສະນັ້ນອະນາຄົດເພິ່ນອາດຈະມີວິທີເນາະ. ເຈົ້າ ແລະອັນນີ້ແມ່ນຮ້ານອາຫານ ເຊິ່ງວ່າມີຈົນອ້ອມຮອບຂອງວົງວຽນນີ້ແຫຼະ.
เจ้าท่านผู้ชม ตามที่ KINOY ได้เห็น องค์พระธาตุดำตัวจริงนะ KINOY เองก็รู้สึกว่า ถึงว่าบ่ได้มีการแบบตกแต่ง หรือว่าแบบบูรณะ เบิ่งตามตัวจริงแล้วก็รู้สึกว่ายังคงงดงามหลาย และก็ยังมีความเลื่อมใส และก็เป็นเป็นที่น่าเกรงขามอีกจุดหนึ่ง ฉะนั้นขอให้จงอยู่คู่บ้านคู่เมืองแบบนี้ไปตลอด เอาล่ะต้องขอบใจหลายๆที่ให้เกียรติติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้สบายดี